เปิดเป๋าซุปตา ได้เวลาเปิดเป๋าซุปตากันแล้วค่ะอยู่กับกันนภัทรค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อุ้ย happy ค่ะ
อ๋อ
happy happy ไม่ทำงานมาแล้วค่ะวันนี้ย้ายบ้านเหรอคะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ กิจกรรมเยอะแต่ละวัน ก็เลยอันเนี้ยคือ
พี่จะเข้าจังหวะ
จบไม่ใช่กิจกรรมแบบออกกำลังกายฟิตเนส
เอาไม่ใช่ พี่เนี่ยก็เป็นจังหวะไงฮึบ อย่างเงี้ย
เต็มมากกว่ารายการปกตินะวันนี้
อะไรต่อค่ะต่อค่ะอาค่ะวันนี้ค่ะมีอะไรบ้างคะกระเป๋า
อันนี้คุณทำนานอย่างรายการเนี้ย
นานแล้วค่ะคุณค่ะ
อ๋อเหรออันนี้เป็นกระเป๋าที่พกประจำตัว
นี่ประจำตัว
ใช่เพิ่งได้มา
หรอมีอะไรบ้าง
วันเกิดก็
ใครซื้อให้
ไม่บอกครับ
อุ๊ยใครอ่ะ
ใส่ได้เล็กน้อยแต่ว่าก็มีกระเป๋าตังค์ โหผมมันเสร็จเยอะด้วย
อุ้ยเธอรวยอ่ะกันนภัทร
ไม่ใช่คือเพิ่งไปออกรายการมาแล้วเขาจ่ายเงินสด
เป็น ค่าตัว หรอ
พูดได้ป่าวะ
รายการนี้ไม่มีเงินนะ
เอาจริงเหรอ
ฟรีนะ
เอาก็เก็บสิ
กลับไปเหรอ
อันนี้เป็นกระดาษซับมันใช้ดีมาก
ต้องพกไปเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าผมเป็นคนหน้ามันง่ายมาก
เป็นคนมันมาก ต่อไป
รายการนี้ต้องการอะไรจากผมป่ะแล้วก็มียาหยอดตาอันเนี้ยผมไปปรึกษาหมอมาต้องพกติดตัวเพราะว่า
ไม่ได้แคร์เธอหรอก
ถ้าเกิดว่าปกติวันที่ไม่ทำงานจะไม่หยอดแต่เวลาที่ทำงานต้องอยู่หน้ากล้องผมอาจจะเป็นคนตาแดงง่าย
อันนี้ไง
ต้องหยอดละ
หยอดเลยอ่ะหยอดเลย
ตรงนี้เลยฮะ น่ารักจังอุ้ยไฟหล่นที่นม
ไม่หายใจแรงจังเลยครับ
ตื่นเต้นกลัว
มีการหยอดโชว์
ก็คืออันเนี้ยมันจะเป็น ตัวเนี้ยพี่บอยปกรณ์แนะนำมา อยู่หน้ากล้องถ่ายอะไรปุ๊บเนี่ยมันจะช่วยให้เส้นเลือดที่มันแดงเนี่ยมันหดตัว
อ๋อ
แต่ว่าหลังจากนั้นประมาณ 4-5 ชั่วโมงมันก็จะขยายให้แดงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้ถ่ายงานหรืออะไรจะไม่ค่อยหยอด
หยอดปุ๊บหดตัว
ตา
อ๋อตาที่แดงแดงจะหดตัว
ทำไมคุณถึงลงข้างล่างตลอดเลยเพราะ
เธอหดตัวมาได้หลายอย่างเมื่อกี้เธอบอกตาแดงมันจะหดตัวแล้วเอาหดตัวหรอก็คือย้ำให้ดูว่ามันหดตัวได้นะคะ
ครับ คุณมีแฟนไหม
ไม่บอกค่ะต่อไปแล้วคุณล่ะคะมีแฟนไหมคะ
อ่ะต่อไปครับเป็น อุ้ย <laughs> เขารู้หมด มีแว่นสองพระ
อ๋อคนสุพรรณไง
ไม่ใช่ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
คนสุพรรณไม่จำเป็นต้อง
อ๋อไม่เป็นสองพระหรอก
นี่เขาก็ไม่ได้พกกล้องส่องพระ
ตอนนี้คือกันนภัทรเป็นเซียนพระด้วย
ไม่ได้เป็นเซียน
อ๋อไม่เซียน
เป็นแค่คนที่ มีหาที่พึ่งทางใจดีกว่าอันนี้ก็มีนาฬิกา
ต่อไป นาฬิกา
นิดหน่อย
เรืออะไรกี่สิบล้านคะเนี่ย
นิดหน่อยครับเป็น
นิดหน่อยเบาๆนะคะ
โรเล็กวินเทจเป็นคนชอบของวินเทจ
อ่า
นะครับอันนี้ก็ประมาณ7
70 บาทนี่เอง
ใช่ครับ
อ่ะก็ซื้อต่อแล้วกันให้100
ใบนี้หมดเกลี้ยงไม่มีอะไรแล้ว
ทำไมกันไซส์เล็กจังเลยครับ
มันจะมีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่
อ๋อ
ถ้าเกิดช่วงเวลาที่ไม่ค่อยมีอารมณ์อ่ะไม่ค่อยมีอารมณ์แบบอยู่กับพี่อย่างเงี้ย
ไม่ค่อยมีอารมณ์แบบอยู่กับพี่อย่างเงี้ยอยู่กับพี่อย่างเงี้ยอยู่กับพี่อย่างเงี้ย
อารมณ์อะไร
เพราะว่าแบบ ให้มันเล็กหน่อย
ให้มันเล็กหน่อย
แต่ถ้าวันไหนที่มีอารมณ์อยากจะแบบตื่นตัวไว้ ก็ใช้ใบใหญ่
อ๋อเราจะไปไหนมาไหน ต่างจังหวัดตื่นตัวไปต่างจังหวัด
กิจกรรมเยอะ กิจกรรมเยอะ
อ่า
อ่ะใบนี้มีอะไรบ้างนี่ก็เป็นขวดน้ำที่เวลาไปฟิตเนสนะครับก็จะเก็บความเย็นได้ดีไม่บอกยี่ห้อแล้วกันเพราะว่าจำชื่อยี่ห้อไม่ได้
อ่า
นี่ก็เป็นถุงมือฟิตเนส ต้องมีสองข้าง
ต้องมี standby ไว้เลยเหรอ
ใช่
ทุกวันเราต้องไป
ก็ติดไว้ติดเอาไว้ถ้าวันไหนที่ถ่ายละครเลิกเร็วหรือว่าเสร็จงานเร็วก็จะไป
ซิกแพคมาไหมเธอมีถุงมือซิกแพคมาไหม
อย่าง ช่วงนี้เป็นช่วง bulk
มีซิกแพคด้วยเหรอ
อันนี้ก็เป็นช่วงอัลแคนา
จริงเขาบอกเธอมีซิกแพค
อย่ามายุ่งอะไรกับผมได้ไหม
ฉันอยากรู้ว่าเธอมีซิกแพคจริงหรือเปล่า
ครีมกันแดดสำคัญมาก อันนี้ แฟนคลับซื้อให้เขาบอกว่าตากแดดปุ๊บจะไม่ดำมากแต่ก็ยังดำอยู่เพราะว่าผิวผมดูดแสง แต่ว่าฤทธิ์แนะนำอยู่นะหมอฤทธิ์บอกว่าการมันมี3วิธีมันมีกินทาแล้วก็ฉีด
อ่า
มึงต้องทำ3วิธี
เอาพร้อมกันทีเดียว
ใช่หลังละครจบปุ๊บผมจะโอโม่
ผมจะโอโม่
แล้วผมจะไปรีวิวให้ The List Clinic ว่าดีจริงไหม ถ้ามึงฉีดกูแล้วกูยังดำอยู่ กูจะมาประจานว่าไม่ช่วยอะไร
อ่าโอเค
โอเค อันนี้ก็เป็นแว่นสายตา
งั้นสายตา
เอาไว้เผื่อแบบวันไหนไปดูหนังมีใครมีสาวคนไหนแบบติดกับดัก
แล้วไปคนไหนไปเอาคนไหนตอนนี้
ไปดู ไม่มี
ไม่มีไม่มี
จริงหรือเปล่า
นี่คุณดูแว่นนี่ฝุ่นขึ้นเขอะเลยไม่ได้ใช้เลย
เขาไม่ได้ใช้แว่น สั้นหรือยาวคะ
มาถึงอะไรเอ้ย
ไม่ใช่คุณแม่หมายถึงว่าสายตาสั้นสายตายาว
อ้าวสาย ตาสั้น
เออ
150 ถึง 200 ตอนนี้น่าจะเพิ่มแล้วเพราะว่าช่วงนี้ส่องพระไงตาอาจจะแบบเพ่งบ่อย
อืม confirm ว่าสั้นค่ะ
นี่เป็นเศษตังค์ที่ไว้ซื้อน้ำซื้ออะไร เหรียญเอาเท่าไหร่วันนี้เอาเท่าไหร่
ค่าตัวฉันเหรอ ป๋าคะให้เหรียญเหรอคืออะไรอ่ะ
จริงๆมีถุงนะแต่ว่าออกไปแล้ว เป็นถุงก๊อบแก๊ปเอาไว้ใส่ผ้าเปียก
ถุงอะไรคะ อ๋อ
นี่ไงเพราะว่าเราออกกำลังกายไงเราก็ต้องแบบมันมีผ้าเปียกปุ๊บเราต้องใส่ถุงเพื่อความปลอดภัย
เธอใส่สีฟ้าด้วยเหรอ
ทำไมอ่ะ คุณบูลลี่อะไรผมอีกอ่ะ
ไม่ใช่จะบอกว่าเออจะชอบสีฟ้าหรือเปล่าอย่างเงี้ย
เอาเหรอ พี่ใส่ตัวนี้ให้ได้อะ
ถ้าใส่ได้ให้อะไร
พี่ใส่ตัวนี้ให้ได้อะ
ไม่ต้องมายุ่งฉัน
ก็มีชุดออกกำลังกายฟิตเนสติดเอาไว้ 3-4 ชุด นี่เหมือนเดิม
เธอไม่กลับบ้านเหรอ
พี่ อันนี้หนักกว่าอีก
เสื้อกันนภัทรค่ะ
สะท้อนแสง โคตรสะท้อนแสงเลยกลัวเขาไม่รู้
ได้ไหมตัวเนี้ย ลองทาบสิลองทาบสิ
ไม่ได้ดำ
ดำดำ
อ๋อพอคนเห็นคือ100 เมตรเลย
กันนภัทรใช่
อ้าวกันนภัทร
ใช่เผื่อ มาเจอเข้าจะได้แบบรู้อ้าว
อ๋อ
power bank ครับ 30,000 เพราะว่า ต้องใช้เยอะหน่อยวัน
คุยกับสาวเยอะ
ๆยุ่งอะไรกับผมเยอะแยะไม่มีสาวแล้วนั้นแหละตอนนี้อยู่ในถ้ำอย่างเดียวหมด รัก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 คือที่เราคุยกันแบบนี้เพราะว่าเราเจอกันบ่อย
เรารักกัน
เรารักกันครับ
รักกันค่ะ
ที่ผมรัก
รักกันนะ อ่ะตอนนี้ผลงานเธอมีอะไรบ้าง
อ๋อตอนนี้ครับก็มี กำลังถ่ายทำละครอยู่นะครับอย่างที่บอกว่าเรื่องผู้ใหญ่สันกำนันศรีนะฮะ
เล่นเป็นสี
เล่นเป็นสันอะไร
บอกไปใช่ไม่ใช่ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่โอเคเลย
ไม่โอเคเหมือนกันผมครั้งสุดท้ายแล้วรายการนี้